สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของ Kru Ngor รสสุคนธ์ กองเกตุนะคะ ทุกเรื่องราวที่ Kru Ngor ได้เรียนรู้เติบโตมา Kru Ngor จะเอามาแชร์ไว้ที่นี่เพื่อให้เราได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน สิ่งที่สำคัญมากที่ครูบาอาจารย์สอนว่าสุตตมยปัญญา ปัญญาเกิดจากการฟัง เมื่อเราฟังซ้ำๆสิ่งเหล่านี้จะเข้าไปอยู่ในจิตของเรา และทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นตามสิ่งที่เราฟัง ครูเงาะหวังว่าสิ่งที่ Kru Ngor แชร์ในวันนี้และต่อๆไปจะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับทุกคนที่ติดตามได้ไม่มากก็น้อยนะคะ
ช่วงนี้ได้มีโอกาสไปสอนเด็กๆตามมหาวิทยาลัยแล้วก็โรงเรียนมัธยมเยอะรวมถึงทำคลาสที่เจอเด็กเยอะแล้วอยากที่จะมาแชร์ค่ะว่าถ้าวันนี้ใครที่จะต้องอยู่กับลูกหลานนะที่เป็นเยาวชนแล้วเราอยากจะเพิ่ม self esteem ให้กับเขาเพิ่มความมั่นใจซึ่งอันนี้ผู้ใหญ่ก็เอาไปทำได้นะผู้ใหญ่เนี่ยรีบทำเลยยิ่งดีเด็กยิ่งทำเร็วก็จะยิ่งมีภูมิคุ้มกันดีผู้ใหญ่ถ้าไม่ทำนะสิ่งที่มันน่ากลัวก็คือเวลาที่เราไม่มี self esteem หรือความนับถือตัวเองโอกาสที่เราจะดูถูกตัวเองเยอะแล้วเราก็จะทำให้ตัวเองเศร้าทำให้ตัวเองกลายเป็นคนซึมเศร้าต่างๆนานาว่าไปเดี๋ยววันนี้เราจะมา บอกเคล็ดลับกันสิ่งที่ครูอะค่ะอยากที่จะ แชร์ให้ฟังก็คือว่า เด็กเนี่ยโดยเฉพาะตั้งแต่ปี 2009 มานะคุณนะปี 2009 เนี่ยเป็นปีที่โซเชียลมีเดียมันบุกโลกทั้งโลกนะ พบว่าอัตราการฆ่าตัวตายของเด็กในวัย 10-14 เนี่ยสูงเพิ่มขึ้นถึง ประมาณ 171% ฆ่าตัวตายนะทำร้ายร่างกายเนี่ย 189% เด็กเล็กนะ 10-14 สาเหตุนะคะมันเกิดจากการที่วัยรุ่นนะคะ เขาอะต้องสร้างสมองตรงนี้สมองส่วนกลางเนี่ยมันเป็นสมองของวัยรุ่น นะจริงๆไม่ใช่สมองของวัยรุ่นสมองส่วนกลางมันเขาเรียกว่ามันลิมบิกมันเป็นสมองอารมณ์จะพัฒนาช่วงวัยรุ่นนะคะทีนี้พอวัยรุ่นกำลังจะพัฒนานึกถึงสภาพเขากำลังก่อร่างสร้างตัว แล้วก็มีคนไปปัดเขาไปจี้เขาไปจี้เขาตลอดคนกำลังสร้างแบบกระตอกกระแตะแล้วก็ไปจี้ไปจี้ถามว่าไอ้จี้จี้นี่คืออะไรโซเชียลมีเดียนี่แหละ โซเชียลมีเดียมันคือตัวกระตุ้นเลยเด็กเนี่ยค่ะสมองส่วนหน้าที่ผู้ใหญ่มีผู้ใหญ่เนี่ยจะสร้างสมองส่วน5หลังอายุ25มันจะใช้งานได้ full function ได้เต็มที่หลังอายุ25สมองส่วนหน้าคือผิดชอบชั่วดีแยกแยะศีลธรรมจรรยามีระเบียบวินัยการวางแผนการวางเป้าหมายคิดอนาคต ฉะนั้นสมองส่วนหน้าถ้าเกิดเราไม่เคยปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะอันตรายมาก สิ่งที่เกิดขึ้นคือเด็กเนี่ยค่ะจะใช้แต่สมองสัญชาตญาณที่อยู่ตรงนี้แล้วก็สมองของอารมณ์ที่อยู่ตรงนี้มาทำงานร่วมกันเพราะอะไรคะเพราะพวกเราอะค่ะเวลาพวกเราถูกกระตุ้นตอนที่เราโตเป็นวัยรุ่นเนี่ยกว่าเราจะชอบผู้ชายกว่าเราจะชอบผู้หญิงกว่าเราจะได้มีโอกาสดูภาพโป๊ะเปลือยๆโอ้โห ยากนะ ถูกไหมคะ เวลาฉากจูบกันเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยว่าจูบปุ๊บแล้วเป็นไงคะกล้องแพนค่ะฉันก็โตมากับการคิดว่าคนเรานอนกอดกันแล้วเราก็มีลูกค่ะ คือเราโตมากับการที่สมองเราอ่ะ มีตัวสกรีนให้เราไม่ให้เราถูกกระตุ้นเกินวัย ทีนี้พอเด็กวัยเนี้ยค่ะ มันถูกกระตุ้นตลอดเวลา เดี๋ยวก็เปิด IG มาหุ้ยคนนั้นสวยกว่าเรา คนนี้หล่อกว่าเราทำไมหุ่นเขาดีกว่าเราทำไมเขารวยกว่าทำไมเขาดังกว่าทำไมคนไลค์กดไลค์เขาเยอะกว่าเรา materialism อะค่ะ ความอยากมีอยากเป็นมันเยอะมากเลย พอเกิดสิ่งแบบนี้ค่ะ สิ่งที่ตามมาคือเด็กจะเกิดสภาวะเปรียบตัวเองกับคนอื่น และทำให้เกิดสภาวะสูญเสียความมั่นใจ หรือความนับถือตัวเองนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าตัวกระตุ้นเขาถูกจี้ตลอดเวลาทั้งที่สมองส่วนกลางด้านอารมณ์ของเขาเนี่ยมันยังไม่ได้พัฒนาเต็มที่ ฉะนั้นนะคะถ้าเราไม่ได้ให้ภูมิคุ้มกันทางใจเขาไว้ก่อน อันนี้จะอันตราย ทีนี้ค่ะ สิ่งที่เราจะเอาไปช่วยเด็กๆได้นะคะ คือเราต้องฝึกเรื่องวินัย ถ้าเกิดพ่อแม่ชอบคิดคำนี้เยอะมากเลยที่ผมเคยเจอมา ลูกยังเด็ก ไม่เป็นไรเดี๋ยวโตเขาก็คิดได้ กล้ามเนื้อคนเราค่ะ ถ้าไม่เคยสอนให้เขาเดินนะคะ มันจะเดินยากมากเลยค่ะ ถ้าให้เขานั่งอย่างเดียวอุ้มเขาอย่างเดียวค่ะ เขาจะขากระเพลกทันทีค่ะ เด็กยังคิดเองไม่ได้ เพราะว่าสมองส่วนหน้าของเขาจะทำงานเต็มที่หลังอายุ 25 ฉะนั้นตั้งแต่เด็กจนโตมาสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ต้องทำกับลูกคือการสร้างวินัย สมองส่วนหน้าจะถูกทำลายโดยวิธี 2 อย่าง ถูกเลี้ยงมาแบบสปอยเละเทะ ได้ลูก อยากได้อะไรได้ ลงไปดิ้นกับพื้นได้กรีดร้องเอางั้นเอายอมมัน พ่อแม่บางคนน่ะ ด่าด้วยนะ แต่ให้ โอ้ยรำคาญจังเลยเอาไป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 โยน iPad ให้ที โยนมือถือให้ที เนี่ยแหละค่ะ เด็กจะเรียนรู้ด้วยสมองของสัญชาตญาณเลยว่า ฉันทำอะไรแล้วฉันได้ ฉันดิ้นที่พื้นแล้วฉันรอด โอเคงั้นฉันดิ้นที่พื้นแล้วฉันรอด อย่างเงี้ยค่ะ นะ อันที่สองค่ะ เด็กที่จะไม่ได้รับการพัฒนาสมองส่วนหน้า คือถูกคำ หรือการกระทำที่เป็นการทำร้ายกันทางจิตใจและหรือร่างกาย เช่นไอ้โง่ คิดไม่ได้ ดูเพื่อนเขาสิ ดูคนนั้นสิ ดูคนนี้สิเขาทำได้ทำไมมึงทำไม่ได้ ทำไมไม่ทำเหมือนรุ่นพี่คนนั้นทำไมไม่ทำเหมือนคนข้างบ้านคนนี้ เมื่อถูกทำร้ายทางจิตใจมากๆ เด็กจะเกิดสภาวะความกลัว พอสร้างความกลัวมากๆค่ะ มันก็จะไม่มีเวลาพัฒนาสมองส่วนหน้าค่ะ เพราะมันจะใช้แต่สมองของสัตว์นะคะ ที่มีในมนุษย์ก็คือการเอาตัวรอด หรือถ้าถูกตีถูกทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรง ก็จะทำให้เกิดสภาวะของการกลัวในการที่จะดำเนินชีวิต ผิดไม่ได้ผิดโดนด่าผิดโดนด่าเขาก็จะไม่กล้าลอง สมองส่วนหน้าเขาก็จะตีฟีบแล้วก็แบนลงไป ทีนี้สมองส่วนหน้ามันคือตัวเบรกไง ในชีวิตมนุษย์มันคือตัวเบรกมันคือตัวแยกแยะผิดชอบชั่วดีมันคือการตั้งเป้าหมายในชีวิตทีนี้ถ้าเราไม่เคยพัฒนาสมองส่วนหน้าเนี่ยมันก็จะทำให้สมองส่วนหน้าเราไม่มีแรงพอไม่มีแรงปุ๊บคราวนี้เราก็แพ้กระแสสังคมแล้วก็ทำให้เด็กทุกวันนี้กลายเป็นเด็กที่อารมณ์รุนแรงเพราะอะไรคะเพราะว่าสมองของเขาเนี่ยที่กำลังสร้างอารมณ์เนี่ยมันถูกจี้ด้วยอารมณ์ตลอดเวลาเดี๋ยวก็อยากได้อยากมีอยากเป็นโกรธรักมันถูกกระตุ้นตลอดเวลาทั้งที่สมองเขายังไม่ได้ถูกสร้างอย่างเต็มที่จึงทำให้เขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้และกลายเป็นคนก้าวร้าวนั่นเอง ฉะนั้นวิธีค่ะ ที่เราจะทำให้ตัวของเรานั้นหรือลูกหลานของเรานะคะมีภูมิคุ้มกัน อันดับแรกข้อที่1นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำคือคุณจะต้อง ให้ ลูกของเราได้รู้ถึงข้อดีของเขา ข้อดีของเขาเราจะไม่ชมแบบมั่วซั่ว ชมผิดก็ไม่ได้นะบางทีมันก็ยากเย็นกันนะชีวิตจิตคนเนี่ยนะชมก็ต้องชมให้เป็นชมที่ไม่ถูกต้องคือชมแบบไหนคือการชมที่ผลลัพธ์เก่งสวยรวยดีดังอะไรพวกนี้นะคะห้ามใช้ชมลูกหลานของเราเด็ดขาดเก่งมากไม่ได้ ถ้าจะบอกว่าเก่งต้องระบุว่าเขาเก่งเรื่องอะไรเก่งจากสาเหตุอะไรอย่าไปชมกว้างๆคุณรู้ไหมบางทีเราชมกันแบบนี้ลูกอะปฏิเสธด้วยนะแม่ไม่ต้องพูดแม่ก็ชมหนูก็หนูเป็นลูกแม่แม่ก็ชมเขาไม่ฟังด้วยนะ เด็กอะค่ะเวลาที่เขาต้องการการยอมรับเนี่ยเขาต้องการการยอมรับจากคนที่เขาไม่แน่ใจว่ารักเขาหรือเปล่าแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราอะรักเขาแน่ๆถามว่าเราต้องชมเขาไหมก็ยังต้องชมอยู่ถึงแม้เขาอาจจะยังไม่ได้อยากได้จากเราแต่รู้ไว้เลยค่ะว่าเด็กทุกคนอยากได้ความรักและความชื่นชมจากพ่อแม่ก่อนเป็นอันดับแรกฉะนั้นการชมต้องชมให้ถูกให้เราชมแบบระบุ ให้เราชมระบุคือยังไงอย่างเช่นสมมุติว่าลูกของเราเนี่ยไปเต้น และแทนที่เราบอกสวยมากลูกแม่สวยมากเต้นเก่งมากอะไรเงี้ยค่ะให้ระบุเลยโอ้ยแม่ชอบตอนที่หนูเต้นจังหวะเนี้ยคือหนูดูมั่นใจมากเลยอ่ะหนูดูพลิ้วมากเลยคือให้เราอ่ะบอกละเอียดลงไปเลยว่าเราชอบตรงไหนลูกทำข้อสอบได้ดีแทนที่เราจะไปชมที่ผลลัพธ์เก่งมากสอบเก่งไม่เอาเราไม่ชมที่ผลเพราะถ้าวันที่เขาเก่งน้อยเขาจะรู้สึกเสียความมั่นใจในตัวเองและเขาจะกลายเป็นคนท้อถอยไปเลยให้เราชมไปที่ต้นเหตุเช่นโอ้แม่ชอบที่หนูขยันแม่ชอบที่หนูตั้งใจมากเลยหนูแบ่งเวลาเก่งมากเลยลูกเวลาทำงานเวลาเล่นเวลาเรียน หนูแบ่งได้ดีมากๆเลยค่ะแม่ภูมิใจในหนูมากเลยนะ นี่คือคำชมที่ถูกต้องนะคะต้องพูดถึงข้อดีของเขา ข้อที่2ค่ะ อย่าไปติอย่าไปประจานอะไรมากนะคะคือไม่ได้บอกอ้าวครูคะแล้วอย่างนี้เราจะต้องไม่สั่งสอนลูกไม่ใช่สั่งสอนได้แต่บางครั้งบางทีอะค่ะคำพูดของเราที่มันเป็นการติไปโดยที่ไม่ได้บอก solution หรือบอกทางแก้ให้กับเขาอะค่ะมันจะไม่ได้ช่วยแล้วหนำซ้ำมันจะทำให้แย่กว่าเดิมยิ่งคุณพูดถึงเขาในทาง negative มากแค่ไหนนะคะเขาก็จะยิ่งเป็นตามปากของเรามากเท่านั้นแหละเช่นถ้าเกิดเราบอกว่าขี้เกียจจังเลย ดื้อจังเลยเขาก็จะกลายเป็นคนขี้เกียจและดื้อค่ะเพราะเราได้ระบุเขาไปแล้วค่ะว่าเขาเป็นคนแบบนี้ฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำกับเขาคือเราจะต้องพูดว่าอะไรสมมุติวันนี้เขาแบบวันนี้มีจังหวะที่เขาลุกขึ้นมาช่วยเราทำงานให้รีบชมตรงนั้นเลยแล้วบอกเอ้ยขอบคุณมากนะลูกขอบคุณมากเลยที่หนูลุกขึ้นมาช่วยแม่นะคะขอบคุณที่เนี่ยวันนี้แม่ไม่ต้องพูดเลยแล้วหนูมาเลย แม่ดีใจจังเลยอยากให้เขาเป็นแบบไหนใส่เข้าไปตรงนั้น นะคะวันที่เขาดื้อเราอาจจะเงียบก่อนแล้วเดี๋ยวรอไปคุยกันด้วยเหตุผลเราต้องสั่งสอนนะไม่ใช่ไม่สั่งสอนฮะ ตามมาด้วยข้อที่3เนี่ยแหละค่ะที่ว่าสั่งสอนยังไง คำที่สำคัญที่สุดมนุษย์เราค่ะมันอ่านกันที่อะไรรู้ไหมมันอ่านกันที่ กายภาพค่ะ มันอ่านกันในระดับคลื่นฉะนั้นถ้าแม่โวยวายเนี่ย เขาจะรู้สึกเลยว่าแม่ควบคุมตัวเองไม่ได้ และเขาก็จะไม่ฟังเรา สิ่งที่ทำโกรธนะออกไปก่อน ไปสงบสติอารมณ์ก่อนแล้วกลับมา หายใจช้าๆพูดเสียงต่ำ ไหนมานั่งคุยกับแม่หน่อย วางของก่อนค่ะวางค่ะถ้าไม่วาง บทลงโทษต้องมา ต้องมีการสร้างวินัยในบ้านกฎกติกามารยาท นะคะอย่าไปคิดว่าโอ้ไม่อยากลงโทษลูกเดี๋ยวลูกเป็นปมครูไม่ชอบการตีที่ใช้อารมณ์อันนี้ไม่นับโมโหตีไม่มีเหตุผล ลูกทำผิดนิดนึงโอ้โหเล่นซะใหญ่โตอย่างเงี้ยไม่ใช่การลงโทษไม่ใช่แปลว่าต้องตีอย่างเดียวแต่เราต้องเด็ดขาดเด็ดขาดจริงๆเช่นอย่างสมมุติว่าเราบอกว่าหนูเล่นมือถือได้ ตกลงกันสิเอาเท่าไหร่ สมมุติเด็กบอกว่า ขอ1ชั่วโมง1ชั่วโมงนะอ่ะแล้วถ้าเกิดสมมติ1ชั่วโมงหนูไม่วาง เรา จะจัดการกันยังไงดีไหนลองคุยกันมาสิคือเราต้องไม่ต้านเขา 100% ถ้าเราต้านเขา 100% เขาจะรู้สึกว่าเราไม่รู้เท่าเขาเราก็ต้องบอกแม่รู้นะว่าเล่นเกมเนี่ย มันมีความดีนะถ้าเกมดีๆเนี่ยมันทำให้หนูแก้ปัญหาได้มันทำให้สมองของหนูคิดค้นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีซึ่งอันนี้แม่ happy ในงานวิจัยแม่อ่านมาแล้ว30นาที ถึง1ชั่วโมงกำลังดีลูกแต่ถ้าเกินเนี้ยมันจะทำลายทั้งสายตาหนูมันจะทำให้หนูต้องในอนาคตหนูต้องใส่แว่นคอหนูจะเป็นเหมือนคอเต่านะคะแล้วมันก็จะทำให้อารมณ์ของหนูสั่งสมความอารมณ์หงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจเนี่ยมันจะสั่งสมเพราะอารมณ์อ่ะมันเป็นเหมือนกล้ามเนื้อหนูทำอะไรบ่อยๆหนูก็จะกลายเป็นคนแบบนั้นหนูรู้ใช่ไหมว่ามันไม่ work กับชีวิตหนู บอกเขาด้วยเหตุผลนะคะพูดตอนที่เราอารมณ์เย็นๆอ่ะงั้นเรามาตั้งกฎกัน1ชั่วโมง ถ้า1ชั่วโมงแล้วหนูไม่วางขอต่อไม่ได้นะนี่คือเราแค่เรา รับปากกันแล้วนะถ้าหนูขอต่อเราจะลงโทษเราจะยึดของหนูแล้วหนูจะไม่ได้เล่นเลย อ่ะเท่าไหร่เราก็ว่ากันไปให้มันเป็นการลงโทษที่เขารู้สึกว่ามันเดือดร้อนชีวิตของเขาจริงๆอะค่ะนะคะเราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปเป็นการไปตีถูกไหมเสร็จปุ๊บอะค่ะ เด็กบางคนท้าทายอำนาจก็มีนะคะ ครูถึงบอกว่าถ้าเราทำเราต้องทำตั้งแต่เขายังเด็ก ต้องให้รู้ว่าเขาต้อง respect ใคร เพราะ respect การให้ความเคารพต่อผู้อื่น เป็น common sense ค่ะ เป็นมาตรฐานพื้นฐานค่ะ สมมุติว่ามีเด็กสองคนมา เด็กคนนึงเจอหน้าคุณแล้วก็ กับอีกคนนึงเจอมา สวัสดีค่ะเห็นไหมแค่สวัสดีค่ะ ไม่ต้องเอาว่าเรารู้จักเด็กคนนี้ดีหรือไม่ดี วูบแรกการตัดสินใจโดยสัญชาตญาณมนุษย์เราก็จะชอบเด็กที่มีความสัมมาคารวะหรืออ่อนน้อมถ่อมตนมากกว่า เราสอนให้เขาไหว้เพื่อเขาเข้าไปอยู่ในสังคม เขาจะได้เป็นที่รักในสังคม ฉะนั้นสอนได้ค่ะ แล้วต้องสอนตั้งแต่ยังเด็ก เพราะถ้าเรา spoil เข้ามาเนี่ยสมองส่วนหน้าเขายังไม่ทำงาน เขาจะมีแต่อารมณ์ บางคนเนี่ยกลัวลูกไม่รัก เราก็จะใช้แต่ไม้อ่อนอย่างเดียว ให้เรารู้จักการใช้ไม้อ่อนก่อนเสมอนะคะ นั่นก็คือเหตุและผล แล้วก็ใช้ไม้ผสม มีการแลกเปลี่ยนถ้าอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่งั้นต้องทำอย่างนี้ และสุดท้ายคือไม้แข็ง ไม้แข็งก็คือชัดเจนไปเลยนะคะว่าโดนทำโทษ ไม่ได้หยุดดึงของออกไม่ได้ห้ามเล่นเราคุยกันแล้ว เขาจะ test เราค่ะ แต่เราต้อง firm เมื่อไหร่ที่แม่ไม่ firm หยุดนะเนี่ยคราวนี้เขารู้เลยเขาขึ้นเป็นจ่าฝูง เสียงต่ำ control ไม่ได้หยุดกรีดร้องร้องไป เธอไม่ได้ รู้ใช่ไหมย้ำเขาไปเลย รู้ใช่ไหมว่าแม่รักหนู และสิ่งที่หนูทำไม่ถูกต้อง มันจะไม่ดีกับหนูทั้งในปัจจุบันและในอนาคต กับทั้งในบ้านเราและในสังคม และแม่ไม่อยากเห็นแบบนั้นนะหนูร้องหนูร้องไปเลย แต่หนูจะไม่ได้สิ่งที่หนูต้องการ แล้วชัดเจนเดินออก ฉะนั้นถ้าเราสอนเขาให้มีวินัยตั้งแต่ยังเด็ก สำคัญนะคะ ชมเขาให้เป็นนะคะ อย่าประจานแปะป้ายหรือด่าทอเขาอย่างเดียว ให้พูดสิ่งที่เราอยากให้เขาเป็นมากกว่าที่จะพร่ำบ่นสิ่งที่เราไม่ชอบให้เขาเป็น และสุดท้ายคือสร้างวินัย ต้องกำหนดกฎเกณฑ์กันในบ้านเราเป็นแบบนี้แล้วแม่เอง พ่อเองก็ต้องทำด้วย คุณเองก็จะต้องแสดงให้เขาเห็นทำให้เขาเห็นเป็นให้ดู สิ่งเหล่านี้จะทำให้เด็กค่ะ มีภาวะของการยับยั้งชั่งใจ แล้วเขาจะทำให้ตัวของเขามีภูมิคุ้มกัน
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมติดตามกันต่อไปในพอดแคสต์ครูเงาะรสสุคนธ์กองเกตุมาเติบโตด้วยกันนะคะ